สำหรับรุ่นนี้เนี่ย Honor บอกให้นดุจเอาทุเรียนไปทุบนะคะนดุจก็ต้องไปหาทุเรียนมาอีกก็เอาไปทุบกันทุกคนก็เขาบอกว่าทุบแล้วไม่เป็นไรคือจริงๆอ่ะมันไม่แตกอยู่แล้วแหละเอาทุเรียนทุบอ่ะแต่ว่ามันไม่เป็นรอยนั่นเองนะคะและตัวนี้เนี่ยยังเน้นในเรื่องของการทนน้ำฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบห้า นั่นแปลว่าตัวนี้สามารถเอาน้ำผ่านได้แบบไม่ลึกก็คือผ่านฝนผ่านก๊อกน้ำได้หมดไปกินข้าวโอ้ยมือถือมันล้างสบู่เล็กน้อยอันนี้ทำได้นะคะถ้าวันนี้เราเล่นมุกแบบโอ้ยสวัสดี A สวัสดีแฮ่ไม่ใช่ค่ะสวัสดี HONOR X เจ็ด ดี อย่างงี้เป็นไงฮาไหมคุณว่าฮาไหม
ก็อาจจะฮานะครับ
เหรอ
ต้องให้คนดูเขาตัดสินใจ
จริงเหรอเอาพี่ว่าตรงนี้ออกดีกว่าอย่าไปไว้เลยมันเขินเขาแย่นะอ่ะพูดไปถึงมือถือของ Honor กันบ้างนะผู้ริเริ่มตลาดแบบว่าเน้นอึดถึกทนเลยก่อนนี้เราทำอะไรกับ Honor มาบ้างที่เป็นมือถือ budget
ทุบนู่นทุบนี่ครับ
ตะปูน้ำแข็งตอกไม้อะไรทำทุกอย่างนะคะ
ไม่สะทกสะท้านเลย
ก็ถือว่าแข็งแกร่งอยู่ระดับหนึ่งบางคนก็บอกว่าแบบพี่ผมตกนู่นนั่นนี่อาจจะมีร้าวมีแตกบ้างบางคนคือต้องเข้าใจกันว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นกระจกมันแตกได้ นะคะนะเขาทำมาเพื่อป้องกันอะไรอุบัติเหตุถ้าคุณไปตั้งใจมากหรือว่าคุณแบบประมาณว่าแบบนึกว่ามันเป็นมือถือแรรี่อ่ะแบบประมาณว่าแบบหล่นถนนคอนกรีตแบบสมมติคุณคุณขับมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยโอ้ยมือถือหล่นกลิ้งบนถนนสักสิบห้าตลบอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสได้นะนะเข้าใจกันก่อนตรงนี้ว่าบางคนบอกว่าพี่ซื้อมาไม่เห็นอึดถึกทนเหมือนที่พี่ว่าเลยคือสุดท้ายแล้วอยู่ในขอบเขตที่มันควรจะเป็นเข้าใจใช่ไหมดังนั้นตัวนี้เนี่ยจุดเด่นสำคัญคืออะไรบ้างใช่ไหมเรามาดูกันดีกว่าจุดเด่นสำคัญของตัวนี้นะคะเริ่มแรกก่อนมีสองรุ่นรุ่น สี่จี กับรุ่น ห้าจี นี่คุณก็สามารถเลือกสรรเอาได้เลยว่าชอบแบบไหนมากกว่าแต่เดี๋ยวดูจะเล่าสเปคให้ฟังแหละอยู่แล้วนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรแต่ว่าทั้งสองตัวนี้มีความน่าสนใจก็คือในเรื่องของความอึดถึกทนนั่นเองนะคะโดยเฉพาะตัวการออกแบบเห็นไหมว่าขอบของเขาเนี่ยมีการออกแบบมาให้มันน่าจะโดนจอน้อยกว่าเยอะมากเห็นไหมมันขอบฝาหลังมันครอบทับเข้ามานั่นเองนะคะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันดีกว่าทุกคนพร้อมกับประโยคคำถามทั้งหมดที่คิดว่าทุกคนน่าจะถามกันถามโดยตากล้องคนเดิมค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา และนี่คือสเปคของ HONOR X เจ็ด ดี ห้าจี ก่อนนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเน้นในตัวของความอึดถึกทนแหละแต่ว่าเดี๋ยวดูสเปครวมๆนะ ซี พี ยู รุ่นนี้เลือกใช้ Snapdragon หก เอส Gen สาม แล้วก็ยังได้ในตัวของหน่วยความจำภายในเนี่ยสองร้อยห้าสิบหกกิกเลยตัวแบตเตอรี่ใหญ่โตมโหฬารที่ หกพันห้าร้อย นะคะแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยรองรับ สามสิบห้า วัตต์แถมมาให้ในกล่องเลยนะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มด้วยแต่ว่าหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ เอช ดี Plus นั่นเองราคาเนี่ยตัว ห้าจี เนี่ยจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมฟรีหูฟัง Honor Choice Headphone นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้อ่ะคุณก็ไปซื้อกันมาได้ส่วนตัว สี่จี นี่ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็ได้รับหูฟังด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ชิปเซ็ตเนี่ยจะกลายเป็น Snapdragon หกแปดห้า นะคะแล้วก็ได้กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะคะกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลแบตเตอรี่เนี่ยเท่ากันเลย หกพันห้าร้อย ชาร์จเร็ว สามสิบห้า วัตต์เหมือนกันเลยนะคะแล้วก็แข็งแกร่งทนทานเหมือนกันด้วย ไอ พี rating หกสิบ สิบห้า ป้องกันการตกกระแทกได้ สอง เมตร เหมือนกันเลยค่ะทั้งหมดแต่กล้องถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะถามคุณอยากถามอะไรเป็นเรื่องแรกถามมา
อ่ะนอกจากจุดเด่นเรื่องอึดถึกทนที่พี่นดุจพูดมาเมื่อกี้
อือฮึ
มีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อีกไหม
เอางี้พี่เริ่มจากเรื่องอึดถึกทนก่อน
อ่า
นะเรื่องนี้สำคัญสำหรับรุ่นนี้เนี่ย Honor บอกให้นดุจเอาทุเรียนไปทุบนะคะนดุจก็ต้องไปหาทุเรียนมาอีกก็เอาไปทุบกันทุกคนก็เขาบอกว่าทุบแล้วไม่เป็นไรคือจริงๆอ่ะมันไม่แตกอยู่แล้วเอาทุเรียนทุบอ่ะแต่ว่ามันไม่เป็นรอยนั่นเองนะคะและตัวนี้เนี่ยยังเน้นในเรื่องของการทนน้ำฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบห้า นั่นแปลว่าตัวนี้สามารถเอาน้ำผ่านได้แบบไม่ลึกก็คือผ่านฝนผ่านก๊อกน้ำได้หมดไปกินข้าวโอ้ยมือถือมันล้างสบู่เล็กน้อยอันนี้ทำได้นะคะแล้วก็สามารถสัมผัสหน้าจอขณะเปียกได้ดีกว่าปกตินั่นเองก็เป็นตัวจุดเด่นของเขาแหละในเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถกันการตกกระแทกสูงสุดเนี่ยได้สองเมตรอย่างน้อยสิบครั้งเป็นการรองรับการตกกระแทกแบบ เอส จี เอส ระดับ ห้า ดาวนะฮะก็คือ สอง เมตรเลยค่อนข้างเยอะตัวเก่านี่ได้ประมาณเมตรครึ่งนะตัวนี้ได้อยู่ที่ สอง เมตรเลยทีเดียวนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของแบตเตอรี่เยอะมากทั้งสองรุ่นได้พร้อมกันเลยที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อเวอร์ชาร์จเร็ว สามสิบห้า วัตต์แล้วก็ได้ลำโพงคู่อีกด้วยนั่นเองนะนี่คือจุดเด่นสำคัญเป็นไงจุดเด่นนี้เราเนี่ยผ่านเรื่องราวของ Honor มาเยอะเขาเป็นเจ้าแรกๆเนาะที่ให้เราแบบไปทุบไปขว้างไปตอกตะปูทุบน้ำแข็งอย่างนี้ใช่ไหมเออมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าอืมแปลกใหม่ดีตอนนั้นอะจำได้ไหมเราเคยพูดกันนะตากล้องว่า ไอ้ตลาดเนี้ยมันมันน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอเพราะตอนนั้นที่ Honor ออกมา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะมัน ขายจุดเด่นจุดนี้มันจะตอบโจทย์ไหมปรากฏว่าขายดีมาก
ใช่
ขายถล่มทลายซะงั้นกลายเป็นว่าคนได้รับการตอบรับเยอะว่าโอ้ไอ้มือถือที่เน้นแบบทนทานแบบเนี้ยมันตอบโจทย์ว่ะคราวเนี้ยมันเราก็เริ่มเห็นราคาที่มันแบบลงมาลงมาลงมาแล้วก็ยังเน้นความทนทานทนทานทนทานอยู่ในขณะที่เราเห็นสเปคเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆอย่างรอบนี้เราเห็น Snapdragon ทั้งสองตัวเลยคือตัว สี่จี เนี่ยเป็น หกแปดห้า แล้วก็ตัว ห้าจี เนี่ยเป็น หก เอส Gen สาม เป็น Snapdragon ทั้งคู่เราจะเห็นว่าชิปเซตเองเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่คุณภาพดีกว่าพวกกลุ่มชิปเซตต่ำๆเยอะอืมก็เลยคิดว่าตลาดนี้น่าจะไปไกลมากๆ Honor ถึงจริงจังกับเรื่องนี้มากเลย
คำถามต่อไปครับก็คือ
อ่ะฮะ
ตัว ห้าจี กับตัว สี่จี เนี่ยต่างกันยังไงบ้างครับพี่
โอ้เอางี้พูดแบบเข้าใจง่ายเลยตัว สี่จี เนี่ยกล้องเนี่ยจะได้ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลตัวหลักนะส่วนตัว ห้าจี เนี่ยจะได้กล้องหลักอยู่ที่ห้าสิบ ล้านพิกเซลแต่ตัว ห้าจี เนี่ยชิปเซ็ตแรงกว่าคือไอ้ หก เอส Gen สาม เนี่ยมันแรงกว่าส่วนตัว สี่จี เนี่ยจะได้ Snapdragon หกแปดห้า ก็จะช้ากว่าระดับหนึ่งแล้วก็ไม่รองรับ ห้าจี นั่นเองนะจุดขาย สอง ตัวเนี้ยเลยต่างกันตรงนี้แต่กล้อง get ไหมว่าถ้าสมมุติว่าคุณซื้อ ห้าจี ก็คือคุณเร็วขึ้นอ่าถ้าคุณซื้อ
อ่า
สี่จี ไม่เป็นไรเรามีกล้องทดแทนให้อะไรเงี้ยแล้วราคาก็โอเคนะแล้วถ้าซื้อช่วงโปรโมชั่นอะไรต่างๆในช่วงนี้นะมันก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นไปอีกอะคือพวกนี้มันมีในออนไลน์เราก็รู้แล้วว่ามันก็อาจจะมีส่วนลดพิเศษบ้างในบางจังหวะบางโอกาสอะไรเงี้ยเราก็สามารถหาได้เราก็เลยคิดว่าอะถ้าเราสองตัวต่างยังไงต่างกันตรงนี้แหละก็คือชิปเซ็ตกล้องนอกนั้นเหมือนกันหมดเลยขนาดต่อมาไหม
ใช่ คำถามต่อมาครับมือถือสมัยนี้ก็ต้องมีเรื่อง
อืม
เอ ไอ สองตัวเนี้ยมี เอ ไอ Button ด้วย
อ่ะฮะ
อ่าน่าสนใจยังไงบ้างครับ
คือเราเราก็ค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราใส่ปุ่มที่เป็น custom key ขึ้นมาแบบนี้แบบปุ่มพิเศษอย่างเงี้ยปกติมันจะอยู่ในรุ่นแพงๆแต่ว่ารอบเนี้ยเขาใส่มาในรุ่นที่แบบเป็น
อืม
budget นิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออ Honor แกก็จริงจังเหมือนกันนะก็คือ เน้นว่ามือถือของ Honor เนี่ยสามารถใช้ เอ ไอ ได้เยอะเทียบเท่ากับตัวของพวกรุ่นแพงๆเหมือนกันนะฮะหลายๆอย่างนะไม่ได้ไม่ได้หมดทุกอย่างหรอกแต่หลายๆอย่างเป็นอย่างนั้น ซึ่งวิธีการเนี่ยเรากดครั้งเดียวนะใครซื้อมาแล้วกดแช่ไม่ได้นะกดมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหคุณจะเห็นเต็มเลยล้างข้อมูลนะฮะอะไรเงี้ยวันของฉันเปิดไฟฉายบันทึกหน้าจออะไรเงี้ยจริงๆแล้วตัวเนี้ยจะเป็น เอ ไอ ในเรื่องของการจัดการเครื่องว่าอยากจะจัดการอะไรแบบไหนยังไงนะคะแล้วเราสามารถกดไอตัวฟันเฟืองข้างบน แล้วก็ยังสามารถปรับได้ด้วยว่าอยากจะให้อะไรไปอยู่ตรงไหนนะคะปรับขึ้นปรับลงอันนี้สามารถทำได้หมดตรงเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการใช้ฟีเจอร์ที่แบบกดปุ๊บแล้วเราเห็นแล้วเรากดเช่นเรากดปุ๊บเปิดไฟฉายกดปุ๊บเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ยมากกว่าจะไม่ใช่การเรียก Gemini ขึ้นมานะการเรียก Gemini ของตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ยังคงใช้ปุ่ม power อยู่นะกดค้างเอาไว้สามารถใช้ Gemini ได้เรียก Gemini Live เนี่ยขึ้นมาเนี่ยในการใช้งานได้นะคะและในขณะเดียวกัน Honor ไม่ได้ทิ้งตัวของ Honor เอ ไอ เข้า setting ไปเนี่ยจะเห็นหน้าของ Honor เอ ไอ อยู่ทั้งตัวของข้อความ Magic Magic Portal ทั้งหมดเนี่ยจะยังคงอยู่ทั้งหมดนั่นหมายความว่าเวลาผู้ใช้งานของตัวของการลบภาพเนี่ยก็ยังใช้ได้นะฮะลบวัตถุลบอะไรอย่างเงี้ยยังสามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะฮะในตัวของ เอ ไอ ที่ทาง Honor เนี่ยทำขึ้นมานะรวมถึง translation ที่เป็นการแปลต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็มีพวก out painting ใช่ไหมขยายต่างๆนะ Facetune เอ ไอ Notes ตรงเนี้ย Honor ใส่มาให้ครบเลยนี่เราชอบมากๆและหนึ่งอย่างที่เราชอบมากก็คือตัวเนี้ยสมมุติเราเนี่ยล็อกหน้าจออยู่แต่เราอยากจะใช้อะไรขึ้นมาทันทีแบบที่เราพูดถึงปุ่ม เอ ไอ เนี่ยเราปิดหน้าจออยู่อย่างนี้กดหนึ่งครั้งขึ้นมาเลยซึ่งตรงนี้สามารถปรับได้ว่าเราจะให้มันขึ้นหรือไม่ให้มันขึ้นนะก็จะไปปรับที่ตรงหัวข้อ Honor เอ ไอ ได้ว่าจะปิดหรือว่าจะเปิดนะคะในตัวของฟีเจอร์ตรงนี้เพื่อที่จะใช้งานเขาในขณะที่เขาแบบปิดหน้าจออยู่นั่นเองนะคะอ่าเป็นไงบ้างตากล้อง
เริ่มคุ้มแล้วนะกับ budget phone
คือพูดง่ายๆคือฟีเจอร์เนี่ยยังเยอะมากๆอยู่นะคะในขณะที่โอเคมันอาจจะไม่ได้เวอร์แบบจอ โอ แอล อี ดี Display อลังการเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวนี้เป็นจอ แอล ซี ดี ก็อาจจะสีสันไม่ได้แบบสวยงามเวอร์นะคะแล้วก็หน้าจอเนี่ยความละเอียดเนี่ยเป็น เอช ดี แต่อย่างที่เราบอกไปว่าหลายๆครั้งหลายคนอาจจะไม่เคยดู Step Geek ว่าหลายเราพูดซ้ำได้ก็คือเวลาที่ ซี พี ยู เนี่ยมันไม่ได้แรงเวอร์ถ้ามันอยู่บนจอที่ความละเอียดต่ำกว่ามันจะลื่นกว่าอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยเลือกใช้ ซี พี ยู ที่ประมาณเนี้ยสมมุติตากล้องซื้อมาใช่ไหมเป็น Snap หกแปดห้า สมมติไม่มีความรู้เลยวันนี้ไม่มีความรู้เลยเลย ซี พี ยู กลางๆแต่คุณไปยัดจอ Full เอช ดี เข้าไปปั้งผลคือ ซี พี ยู มันต้องแสดงผลภาพแบบเยอะนะมันก็จะทำงานหนักเวลาเล่นเกมภาพมาออกมาเป็นอะไร
อืม
Full เอช ดี ด้วยดังนั้น
อืม
ซี พี ยู ก็ต้องทำงานหนักขึ้น จี พี ยู ทำงานหนักขึ้นผลก็คือมันไม่ลื่นไม่ flow เท่าที่ควร
อ่า
แต่ข้อดีของมันคือถ้าเราไปได้จอ Full เอช ดี เนี่ยภาพมันจะคมกว่า อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดไปจอ เอช ดี ปุ๊บแสดงว่าภาพทั้งหมดที่แสดงออกมาเป็น เอช ดี นั่นหมายความว่าเราเล่นเกมก็เป็น เอช ดี มันไม่คมเท่า Full เอช ดี จริงไหมจริงแต่ว่ามันจะลื่นกว่านั่นหมายความว่าเวลาที่คุณใช้งานพวกนี้เนี่ยการกินแบตเตอรี่ก็จะน้อยกว่าการใช้งานพวกใช้งานต่างๆอ่ะก็จะลื่นไหลกว่าคุณเข้าใจใช่ไหมแม้กระทั่งตัวหนังสือของมันที่อยู่บนจอเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ก็ยังเป็น เอช ดี เลย ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันสัมพันธ์กันไปหมดว่าโอเคถ้าเราใส่ ซี พี ยู มาประมาณเนี้ยกลางๆแล้วเรายัดลงมาจอ เอช ดี ความละเอียดอาจจะน้อยลงแต่ว่าประสบการณ์ในการใช้งานจะดีขึ้นอันนี้ก็ต้องเสียอย่างไปนะแล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งมาถ้าเป็นตากล้องว่าไงบ้างเรื่องนี้คุณว่าถ้ามันสวยแต่กระตุกก็ก็ fail เหมือนกันนะ
ก็แอบเซ็งๆนะผมว่า
นิดหนึ่งแต่ถ้าโอเคเราก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราภาพสวยน้อยลงหน่อยแต่มันลื่นขึ้นก็ก็เป็นจุดที่เราพิจารณาได้ว่าเราตอบโจทย์ตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับ
อืม เรื่องต่อมาที่จะถามคือเรื่องอะไรฮะคุณตากล้อง
ต่อไปเป็นเรื่อง chipset ครับ
อ่า
อ่าสองตัวนี้นี่ที่ว่าต่างกันเนี่ยต่างกันเยอะไหม
อืมความจริงแล้วเนี่ยใน segment สองตัวนี้เนี่ยความแตกต่างมันอ่ะอาจจะถ้าเราสมมติมาเล่นเกมเนาะคือตัวหกแปดห้าเนี่ยตัว สี่จี เนี่ยใครจะซื้อมาเนี่ยถามว่าความแรงของการเล่นเกมอะไรเป็นไงบ้างก็คือใช้ได้นะคะใช้ได้แต่อาจจะไม่ได้เวอร์วังมากนะอยู่ในเกมปานกลางแต่ไอจอ เอช ดี เนี่ยมันแอบช่วยนิดนึงคือถ้าเราพูดถึง AnTuTu เนี่ยดูเช็คจากเว็บมานะ AnTuTu ของ Snapdragon หกแปดห้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ก็อยู่ในเกมปานกลางแหละแต่ถ้าเป็นตัวของ Snap หก เอส Gen สามเนี่ยนอกจากคะแนนจะเยอะกว่าคะแนนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน แต่ว่าสถาปัตยกรรมมันต่างกันนะคะ จี พี ยู มันต่างกันดังนั้นเวลาที่เราใช้เนี่ยเราดูแค่คะแนน AnTuTu ว่าต่างกันเท่าไหร่เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าสถาปัตยกรรมมันต่างกันอย่างง่ายๆเลยอย่างตัว Snapdragon หก เอส Gen สามเนี่ยนะคะมันจะมี Prime Core สองแกนสองแกนใหญ่ Big Core เป็น Cortex เอ เจ็ดสิบแปด แล้วก็มีตัวเป็น Core แบบ Efficiency Core หรือว่า Core ทั่วไปเนี่ยหกแกนก็คือเป็นสองกับหกแต่ถ้าเป็นหกแปดห้าเนี่ยมันจะเป็นสี่กับสี่นะคะแล้ว Cortex ก็ต่างด้วยตัว Prime Core ของเขาเนี่ยตัว Core ใหญ่เขาเนี่ยแค่ เอ เจ็ดสิบสาม เองดังนั้นสถาปัตยกรรมเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันแม้ว่ากิกะเฮิรตซ์มันจะดูสูงกว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเข้าใจใช่ไหมนะสถาปัตยกรรมสองตัวนี้อยู่เท่ากันที่หกนาโนเมตรนะคะผลิตโดย ที เอส เอ็ม ซี ทั้งคู่นะคะ จี พี ยู ของตัว ห้าจี เนี่ยตัว Snapdragon หก เอส Gen สามเนี่ยคือ Adreno หกหนึ่งเก้า ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยหกแปดห้าเนี่ยจะเป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะฮะเอาง่ายๆเลยพูดภาษาไทยแบบเข้าใจง่ายคนพูดแบบพี่พูดอะไรวะเนี่ยแต่กล้องพูดฟังแล้วแบบดูมึนๆไหม
มึนมึนอยู่ครับมึนแล้วตอนนี้
เอาง่ายๆถ้าจะเล่นเกมยังไงไอตัว ห้าจี ก็ดีกว่าเออลื่นไหลกว่าแน่นอนประหยัดแบตเตอรี่แล้วก็ประสิทธิภาพสูงกว่าแน่นอน
อ่า อืม
นะคะแต่ว่าตัว สี่จี เองก็อยู่ในเกมปานกลางนะเอาว่าเล่นเกมอย่างที่บอกแหละไอจอ เอช ดี มันช่วยไปเยอะมันก็เลยอาจจะพอเล่นได้ลื่นไหลระดับหนึ่งนะคะอันนี้ก็ใครที่ชอบเพราะว่าแบตมันเยอะแล้วบางคนอยากซื้อให้ลูกไงเพราะว่าหล่นโป๊กปักแป๊กอะไรเงี้ยบางทีลูกแบบทำหล่นอะลูกตัวเล็กอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจใช่ไหมถ้าเป็นคุณอ่ะคุณจะรู้ว่าลูกคุณทำหล่นไหม
ก็มีสิทธินะพี่
โอ้เราเห็นลูกเลขาเราอะหล่นทุกวัน ไม่ซ้ำจำไม่ได้อะ
อย่าว่าแต่เด็กๆเลยครับผมก็ยังหล่นเลยทุกวันนี้ใช่
อืม คนก็ยังหล่นอยู่ไม่มีเคสคือแตกใช่ไหมอันนี้สุดท้ายเราต้องใส่เคสแหละแต่ว่าโอเคบางทีเราเล่นอยู่ในบ้านเด็กเงี้ยหล่นเงี้ยมันรู้สึกแบบอุ่นใจกว่าเพราะแบตมันเยอะมันแข็งแกร่งมันทนทานใช่ไหมนะตัวเนี้ยมันก็จะตอบโจทย์ว่าโอเคมันจะไม่ได้เกิดอาการประมาณนั้นนะแต่ก็ไม่ได้เร็วเท่า
ใช่ อืม
flagship นะไปเวอร์ขนาดนั้นเอาเป็นว่ามันก็ลื่นไหลกว่าที่คิดละกันนะตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าตัว chipset สองตัวต่างกันประมาณนี้ว่าถ้าคุณอยากเล่นเกมเนี่ยทั้งสองตัวก็อาจจะเชียร์ตัว ห้าจี นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ตัว สี่จี ก็โอเคเพราะว่าจอ เอช ดี เนี่ยมันอาจจะประคองให้ ซี พี ยู เนี้ยวิ่งได้ลื่นไหลกว่านั่นเองนะโอเคอ่ะคำถามต่อมาแอดมินอยากถามอะไรไหม
คำถามต่อมาครับเป็นเรื่องกล้องร้อยแปดล้านกับห้าสิบล้านเนี่ย
อืม อ่า นี่พรีเซนเตอร์คือคุณก้องห้วยไร่ด้วย
อ่ากล้อง
คุณถามเรื่องคุณก้องไหน
กล้องกล้องถ่ายรูปครับอ่า
กล้องถ่ายรูปหนึ่งว่านึกว่าคุณก้องห้วยไร่อันนี้ไม่รู้พรีเซนเตอร์เป็นคุณก้องห้วยไร่แบบมีความแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่แล้วแบบง่ายๆเนาะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเน้นความทนทานกันตัวกล้องรุ่นนี้เนี่ยนะคะในตัวของ
กล้องถ่ายรูป
สี่จี อย่างที่เราพูดไปว่าถ้าเป็นตัว สี่จี เนี่ยคุณจะได้กล้องหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลส่วนตัว ห้าจี คุณจะได้กล้องห้าสิบล้านพิกเซลแต่เราได้ดูถ่ายออกมาเนี่ยรู้สึกว่าคุณภาพก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าตัวหนึ่งร้อยแปดล้านเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกนะตากล้องรู้ไหมคืออะไรคุณลองเดาซิความละเอียดเยอะปุ๊บจะทำอะไรได้เยอะกว่า
ซูมได้เยอะกว่าไหมครับ
ถูกต้องนี่เราจะเห็นระยะเลยว่าพอเราเปิดกล้องมาปุ๊บเนี่ยตัว สี่จี เนี่ยจะเห็นเลยว่าระยะมันคือ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แบบมั่นใจเว้ยว่าแบบเออแบบว่าซูมได้แบบสูญเสียรายละเอียดน้อยอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าส่วนตัวห้าสิบล้านพิกเซลเนี่ยเราเปิดมาปุ๊บมันจะเหลือแบบ สอง เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบแน่นอนว่าความละเอียดสูงก็จะทำให้เราซูมแบบดิจิทัลได้แบบเยอะกว่านิดนึงก็เป็นความมั่นใจของเขาส่วนตัวอย่างภาพถ่ายนี้นดุจได้น้องฟินเหมือนเดิมนะฮะมาถ่ายรูปให้กับนดุจเพราะว่าน้องฟินนี่สำหรับนดุจนะเป็นสาวน้อยแบบว่าดูสดใสอะเอางี้ดีกว่าดูเข้าถึงกับทุกคนได้ดีนะเป็นคนที่ดุจเนี่ยเลือกมาอ่านทุกคนดูหน้าไปด้วยนะนะพูดนะไม่รู้แต่หน้าน้องฟินนะดูรูปด้วยก็คือรู้สึกว่าเขาสามารถเข้าถึงทุกคนได้ง่ายดีนะฮะในความน่ารักความสดใสแล้วก็ความเป็นเด็กน้อยของเขาอะไรเงี้ยนะทุกคนดูไปด้วยก็เห็นว่าเออรูปถ่ายมันก็จะดูแบบกลางๆใช้ได้แหละไม่ได้แย่เลย Honor เนี่ยจริงๆถ่ายรูปหลังๆมาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะฮะแต่ว่าถ่ายคนเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับเราเนี่ยเรามองว่าเราเราเรายังไม่ได้ติดใจโหมด beauty เขามากเอาไปแต่งในเมถูเนี่ยดีกว่าเยอะก็คือคุณถ่ายปกติไปแหละไม่ต้องเปิด beauty เยอะแล้วไปไป edit ต่อในเมถูเนี่ยคุณน่าจะแบบชอบมากๆนะมันแบบเออ detail เก็บมาดีอะไรเงี้ยแล้ว beauty เนี่ยเราไปใช้ในเมถูเอาเนี่ยเราว่า work กว่านะฮะเห็นไหมน้องน่ารักปะล่ะน่ารักอยู่แล้วนะดุดเลือกเองกับมือมีใครไม่น่ารักมากใช่ไหมแต่กล้องลองพูดดีว่ามีนางแบบอะไรพี่เลือกมาแล้วไม่น่ารักมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีมีว่าจะเป็นพี่ออมพี่เมย์น้องน้ำหวานน้องมิ้นใช่ไหมน้องฟินซอเพเราโอ้เยอะแยะนะฮะมีไม่น่ารักคนเดียวอ่ะคือใครรู้ไหมคือฉันไง
เฮ้ย
ก็เลยไม่เคยใช้เป็นนางแบบไงเศร้าป่ะ
เศร้าไป
เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเงาซวงไม่คิดจะหาคู่ควง ต่อไปดูกล้องหน้ากันนิดนึงแล้วกันคือจะนี้บอกก่อนว่าทั้งสองตัวเนี่ยเราอัดวิดีโอเนี่ยได้ในระดับแค่ Full เอช ดี นะเพราะว่ามันไม่ได้แรงมากคือถึงจะไป หก เอส Gen สามสถาปัตยกรรมใหม่มันก็ไม่แรงมากนะวิดีโอเนี่ยก็จะได้แค่ Full เอช ดี เท่านั้นแต่ว่าเดี๋ยวไปดูกล้องหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวพาดูวิดีโอกันกล้องหน้านะคะอย่างที่เราบอกเลยว่าตัว Honor เนี่ยตัว สี่จี เนี่ยแกให้กล้องหน้ามาแปดล้านอันนี้ดีกล้องหน้าดีคือเธอดูบนจอสีมันไม่ค่อยสดใสมากหรอกแต่เราจะบอกเธอเลยว่ามันดีนะดีกว่าที่คิดเยอะมากส่วนตัว ห้าจี เนี่ยได้ห้าล้านพิกเซลอ่ะคุณดูเลยเราเปรียบเทียบรูปให้นะคะว่าแตกต่างกันยังไงเราชอบตรงที่แบบคือณดุจอะอย่างอย่างตอนนี้นดุจทาไฮไลท์มาทุกคนเห็นไฮไลท์นดุจไหม คุณรู้จักไฮไลท์ปะ
รู้จักอยู่ครับ
มันจะมีความเงาเงาใช่ไหม
อ่า
นี่แหละมันยังเห็นอยู่
อืม
เออเราสามารถมันเก็บพวกแสงบนใบหน้าอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างดีอืมดังนั้นใครที่ชอบตัวกล้องหน้าของรุ่นนี้เนี่ยก็ลองดูได้แล้วว่าโอเคเลยนะสวยเลยอ่ะแบบถ่ายรูปส่งให้คุณพ่อคุณแม่ยามเช้าสวัสดีวันจันทร์อะไรเงี้ยได้อยู่นะ เออหรือว่าเด็กๆอะไรเงี้ยถ่ายว่าแม่ครับผมอยู่นี่ครับแม่คะหนูอยู่นี่ค่ะมารับหนูด้วยค่ะอะไรเงี้ยก็ยังสามารถเก็บความคมชัดได้ดีแล้วก็กล้องไม่ได้แคบมากด้วยใช้ได้นะคะส่วนงานวิดีโอเนี่ยก็เป็น Full เอช ดี นะอันนี้ต้องบอกทั่วไปเลยไม่ได้เน้นมากถือว่าพอใช้ได้นั่นเองนะคะอ่ะก็ดูกันไปตามนี้นะสำหรับงานวิดีโอกันสั่นเนี่ยจะเป็น อี ไอ เอส นะฮะเข้ามาช่วยให้กันสั่นได้นะฮะก็ระดับหนึ่งไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรมากก็พอใช้ได้สำหรับเรื่องงานวิดีโอสำหรับเราก็คิดว่าไม่ได้เน้นมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะนี่แต่กล้องรู้บอกว่าเรามีเรื่องแซวเว้ยเขาไม่เหมือนมือถือใหม่ออกมามีอะไรนะอะไร Dual Dual Capture อะไรเงี้ยไหม
Duo อ่า
นี่ฉันก็มีเว้ยสองจอเว้ยนี่กล้องหน้ากล้องหลังให้
มีมานานแล้ว
แต่ว่าโหมดเนี้ยมันจะได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะแต่ว่าก็หน้าเนียนได้ไงหน้าเนียนกริปแบ่งครึ่งจอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี พอแล้วหน้าฉันนิดนึงนะแล้วก็กล้องหลังก็สามารถปรับซูมได้อะไรเงี้ยเออมันก็ เนาะจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่แวะแวะแซวเฉย
แซว
แต่ของเขาก็ดีจริงอันนั้นน่ะนะแต่ว่าแวะแซวเฉย แซวได้ไหมได้แหละอ่ะเดี๋ยวเราแถมนิดนึงแล้วกันตากล้องเนื่องจากที่เราบอกว่าเอ๊ะพี่แล้วจอประมาณนี้มันสวยมาไหนแล้วลำโพงคู่ล่ะมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราให้ฟังสำหรับเรื่องของจอภาพเนี่ยเราก็บอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยในเรื่องของสัดส่วนหน้าจอขอบจออะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกว่ามันก็หนาตามราคาเขานั่นแหละแต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่เราบอกไปว่าตัวนี้เขาเน้นความทนทานเราเห็นว่าตัวขอบเขาหนาก็จริงแต่ว่ามันทำมาเพื่อป้องกันการตกกระแทกด้วยถ้ามันบางๆอ่ะยังไงมันก็คงไม่ทนเท่านี้อยู่แล้วนะสำหรับเราอ่ะการดูเนี่ยถ้าสมมติว่าถามว่าภาพสวยไหมสำหรับเราคือธรรมดานะคะก็คือจอ
ครับผม
แอล ซี ดี ธรรมดาไม่ได้แบบพิเศษอะไรแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะคือก็อยู่ในเดี๋ยวนี้ แอล ซี ดี ก็มีมาตรฐานของเขาเนาะเนี่ยทุกคนดูสิว่า นี่คุโรมิกับ My Melody นี่ตากล้องรู้ไหมนดุจชอบตัวไหนสีชมพูหรือสีดำ
สีชมพูป่ะครับ
My Melody ใช้ได้ใช้ได้ แต่ใครแล้วผมเห็นพี่ใส่เสื้อคุโรมิมาเลยก็ของมันคู่กันเมื่อวานดังนั้นถ้าถามว่าตัวหน้าจอเนี่ยเป็นไงครับเราก็คือกลางๆแล้วกันตัวจอภาพส่วนลำโพงเนี่ยพี่แกล่อไปที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้นดังไว้ก่อนพูดคำนี้เลยเน้นดังไว้ก่อนดังแบบดังโว้ยนะเวลาคุณเปิดเนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณภาพก็ แหลมๆโปร่งๆนะฮะไม่ได้แบบมีเบสมีอะไรทุ้มอะไรเท่าไหร่เน้นดังไว้ก่อนนะฮะเปิดตรงไหนก็ยังไงก็ได้ยินอ่ะดังแน่นอนสำหรับคนที่ชอบวิดีโอคอลดังๆอย่างคุณแม่ที่วิดีโอคอลทีปุ๊บนี่คือทำไมยามหน้าหมู่บ้านยังรู้เลยว่าคุยเรื่องอะไรกันแม่คุยเป็นไหม
ไม่เป็นไม่เป็น
เอ้ยเดี๋ยวก่อนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แถวบ้านคุณเวลาคุยโทรศัพท์เขาเปิด speaker หรือว่าเขาแนบหู
เขาเขาเปิดแล้วเขาเปิดกล้องด้วยแล้วเขาดูอย่างนี้ด้วยพี่
แล้วเขาเปิด speaker ด้วยใช่ไหม
ใช่อัดเข้าหน้าเลย
เออ ใช่นี่ไงอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนี้ผู้ใหญ่อ่ะคือเขาจะเปิด speaker นั้นไอเนี้ยมันสำคัญไงว่าแบบเออเสียงมันดังไว้ก่อนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่แนบหูแล้ว
ไม่แล้วเพราะวิดีโอคอลปุ๊บเนี่ยต้องพึ่งลำโพงเลยนะ
ไม่แล้ว ใช่
ถูกไหมทุกคนเวลาวิดีโอคอลพึ่งอะไรก่อนอย่างแรกเลยลำโพง เนาะแบบบางทีแบบอยู่ข้างนอกเงี้ยฮะอะไรนะไม่ได้ยินอย่างเงี้ยอันนี้ เราว่าได้ยิน
หายห่วง
เน้นดังไว้ก่อนเน้นดังไว้ก่อนอาจจะต้องพูดถึงคุณภาพเสียงอาจจะไม่ได้แบบโหดีคมเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเน้นดังไว้ก่อนนะคะนี่แล้วก็มีเนี่ยเห็นไหม Magic เนี่ยตึ๊กอย่างเงี้ยออกมานี่นี่เปิดเพลงอยู่เงี้ยก็กดเข้ามาได้อะไรเงี้ย Magic Capsule ใช่ไหมของทาง Honor เขาอะไรอย่างงี้นะอืมก็เราว่าตัวเนี้ยก็ภาพรวมๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบห้า นะคะครอบทับด้วย Magic โอ เอส เวอร์ชันเก้า นั่นเองนะคะก็รอดูกันนะครับว่าในอนาคตจะมีการอัปเดตหรือไม่นะฮะสำหรับตัวของซอฟต์แวร์ของเขานะโดยรวมๆซอฟต์แวร์เขาก็ลื่นไหลดีนะนี่จะบอกว่าตากล้องรู้ไหมว่านดุดลองเล่นๆมานะรู้สึกว่าพอมันเป็นจอ เอช ดี ปุ๊บแบบมันไม่ได้กินทรัพยากรเยอะเท่าไหร่แต่ก็ต้องแลกกันว่าโอเคจอมันจะไม่ได้สวยเวอร์จริงถ้าใส่ โอ แอล อี ดี มาอีกอันนึงก็อาจจะไม่คงทนเท่านี้สังเกตไหมว่ามือถือคงทนแล้วที่เรารีวิวรุ่นหลังๆเป็น แอล ซี ดี เกือบหมดเลย
ใช่ครับ
อาจจะเพราะว่าเหตุผลเรื่องชั้นจอเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่คือ โอ แอล อี ดี มันต้องแบบบางกว่าต้องอะไรกว่าเรารู้กันอยู่แล้วอะนะดังนั้นมันก็อาจจะเน้นว่าแบบเออพอเป็น แอล ซี ดี ปุ๊บเน้นความแข็งแกร่งทนทานก็ต้องซื้อให้ถูกจุดแหละว่าเป็นแบบไหนมากกว่ากันอ่ะแอดมินพูดถึงนี้แล้วคุณ สมมติว่าคุณมีเงินจะซื้อให้แม่แล้วคุณจะซื้อรุ่นไหนให้คุณแม่ตอนนี้ สี่จี หรือ ห้าจี
อาจจะเป็น ห้าจี ครับอ่ะเน้นเรื่อง
ทำไมทำไมถึงอยากเป็น ห้าจี
อาจจะเป็นรองรับเรื่องสัญญาณปัจจุบันด้วยก็ให้
อ๋อคุณอยากได้เน็ตเร็วๆใช่ไหม
ใช่ก็ให้คุณแม่ไป
เพราะแม่ก็คงไม่ได้เล่นเกมอยู่แล้วป่ะ
ใช่ครับ
แล้วนึกภาพแม่เล่น อาร์ โอ วี ดูดิ
ไม่น่าจะ
ทำไมไม่ตีป้อม เขาจริงเหรอ
แปลกใหม่เลย
แปลกใหม่ไหมคุณคิดว่าถ้าแม่ของคุณเนี่ยกำลังเล่น อาร์ โอ วี อยู่เนี่ยคุณแม่คุณเนี่ยจะบ่นลูกทีมว่าอะไรลองคอมเมนต์บอกหน่อยดูส่วนแม่ได้ดุดนี่อย่าให้พูดเลยน่าจะไม่สามารถออกอากาศได้มากมายหัวร้อนนะฮะ ดังนั้นคุณคงเลือกรุ่น ห้าจี ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่แม่ได้ดูเงี้ยเขาก็จะไม่ไม่ได้เข้าใจอะไรมากอย่างเครื่องสำรองของเขาเนี่ยถ้าถามว่าต้องต้อง ห้าจี ไหมเงี้ยเขาก็จะไม่ได้คิดขนาดนั้น
อืม
อาจจะเออ สี่จี ก็ได้เพราะว่าฉันไม่ได้ใช้เน็ตอะไรแรงบางคนอยู่บ้านเป็นหลักใช้ Wi-Fi เป็นหลักอะไรเงี้ยก็
Wi-Fi
สี่จี ที่เป็นแบบเต็ม speed ก็เร็วใช้ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่มุมมองแต่เราชอบหน้าตามันนะดูทันสมัยดีดูสวยดีชอบสีแบบ สีมันดูหรูหราเนาะ
ใช่ครับ
สวยงามส่วนอันนี้อันนี้มันก็สวยแหละนะแต่ว่ามันก็จะแบบเราจะเห็นมาเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราคือมันเล่นแสงในเวลาโดนแสงมันมีมีเล่นแสงนิดๆอะไรเงี้ยสักสองตัวแต่ว่าอืมไม่รู้อะถ้าเป็นเราคงซื้อตัว สี่จี แต่คุณซื้ออะไรนะ
ห้า
ห้าจี แล้วทุกคนล่ะซื้อตัวไหนมากกว่ากันคะระหว่าง HONOR X เจ็ด ดี ห้าจี หรือว่า HONOR X เจ็ด ดี รุ่น สี่จี ค่ะลองคอมเมนต์บอกนดุจหน่อยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสุมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย